Black Shark เปิดตัวสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ ดีไซน์สมาร์ทเท่กับสเปคที่จัดเต็มในงบหลักร้อย ตัวนี้ไม่ถึงพัน ต้องบอกว่ามีคนขอเข้ามาเยอะมาก อยากให้ผมรีวิวตัวนี้นะ ตอนนี้จัดมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วนะครับ Black Shark A สาม มาดูจุดเด่นของเขาก่อนนะ ขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดห้าสาม นิ้ว เอช ดี Display กันน้ำระดับ สาม เอ ที เอ็ม สำหรับ สาม เอ ที เอ็ม เนี่ยก็สามารถใช้งานตอนอาบน้ำ ล้างมือ ว่ายน้ำ รวมถึงใช้งานตอนฝนตกหนักๆได้ มีตรวจวัดสุขภาพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีโหมดกีฬามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมด แบตใช้ได้นานสูงสุด สิบสี่ วัน มี อี เอ็น ซี Bluetooth Calling เวลาเราพูดสายสนทนาผ่านตัวสมาร์ทวอทช์เนี่ย เสียงคมชัด ชัดเจน มาแกะดูข้างในกัน นี่ มา Black Shark A สาม แกะกล่องออกมารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ ผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ผมแกะเอามาใช้งานแล้วนะครับ เอามาใช้งานได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็เอามาใส่ไว้เหมือนเดิมทุกคน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ผมขอวางไว้ก่อน มาดูอุปกรณ์ในกล่องก่อน สำหรับอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อ่า นี่ ก็จะมีในส่วนของสายชาร์จ นี่ ที่สายนะมีโลโก้ Black Shark ด้วย นี่เป็นแบบนี้ ดูนะครับ นี่จะเป็นแม่เหล็กแบบนี้ โอเค อันนี้ก็คือสายชาร์จ แล้วก็จะมีในส่วนของคู่มือการใช้งาน คู่มือการใช้งานเนี่ย ไอ้ที่แนะนำเลยนะ อันนี้ก็คือ คิว อาร์ Code ที่ใช้ในการดาวน์โหลดแอป สำหรับแอปที่ใช้งานจะชื่อว่า Shark Fit Lite ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ Shark Wearable นะ คนละอันกันนะ ถ้าใช้อันบนจะ Connect ไม่ติดนะครับ ต้องใช้อันล่างนี่ อันนี้ คราวนี้มาดูที่ตัว Smart Watch มาดูที่ขอบของหน้าปัด นี่ตรงนี้นะ เห็นไหม ขึ้นรูปด้วยวัสดุ ซี เอ็น ซี และเคลือบผิวอีก ห้า ชั้น สามารถใช้งานได้แบบ ยูนิเซ็ก ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง หรือว่าเพศไหนๆก็สามารถใช้งานได้นะครับ มาดูด้านข้างตรงนี้ เม็ดมะยมนะครับ หรือว่า ดิจิตอลคาว อ่า แล้วก็กดได้ นี่ ถ้ากดจะเป็นปุ่มเมนู แล้วที่ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสปอร์ต เวลากดเข้ามานี่ก็จะเป็นโหมดกีฬา ที่หน้าจอทัชสกรีนได้ ตัวนี้ refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็มาดูที่ตัวฟอนต์นะครับ สระไม่ลอยนะ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยนะ นี่เกม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกเกมนะทุกคน แล้วผมชอบอันนี้ นี่ Space Invader นี่เลื่อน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 นี่ Space Invader นี่นี่เล่นเพลิน อ่ะให้ดูคร่าวๆว่าเขามีเกมอยู่หกเกมซึ่งส่วนใหญ่นะมีหนึ่งเกมสองเกมเครื่องนี้ให้มาหกเกม เรียกว่าเอาไว้เล่นคลายเครียดอ่ะ <laughs> Wallpaper มีมากกว่าสองร้อยสี่สิบแปดอันนี้เราต้องใช้แอปในการดาวน์โหลดนะ Wallpaper ที่มากับตัวเครื่องเนี่ยเก้าแบบอ่ะลองดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อืมชอบอันนี้ อ่ะนี่ให้ดูเลยเห็นไหมเอาไปใช้งานมาแล้วนะวันนี้ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เก้า นะครับในส่วนของเรื่องการใช้งานเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะมาที่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นเซ็นเซอร์นี่เซ็นเซอร์ตรงนี้แล้วก็ขั้วชาร์จสำหรับสายสายมาตรฐาน ยี่สิบสอง มิล แกะได้เปลี่ยนได้ นี่ แกะง่ายเห็นไหมถอดออกเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็มาดูที่สาย ดูลายนะเห็นไหม ตัวสายเนี่ยเป็นซิลิโคน ที่สายก็จะมีพิมพ์ Black Shark อ่าแล้วในส่วนของด้านข้างตรงนี้นี่ตรงนี้เห็นไหมมีลำโพงนะรุ่นนี้สามารถโทรออกได้รับสายได้กดปฏิเสธสายสามารถกดจากที่ตัวสมาร์ทวอทช์ได้เลยนะเวลามีคนโทรเข้ามานี่กดได้เลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาไล่ในส่วนของการใช้งานกันดีกว่านะครับมีปัดบนลงล่างอันนี้ก็คือแผงควบคุม ปัดจากล่างขึ้นบนก็จะเป็นข้อความ ปัดจากซ้ายมาขวา ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับเมนูลัดนะครับข้างบนนี้จะเป็นผู้ช่วยเสียงโหมดโทรเข้าโทรออกโหมดเกมโหมดสปอร์ตโหมดค้นหาโทรศัพท์ไฟฉายแล้วก็เมนู นี่เมนู อ่ะมาลองไล่ดูนะในเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับออกกำลังกายบันทึกการออกกำลังกายกิจกรรมนอนอัตราการเต้นของหัวใจวัดค่าออกซิเจนในเลือดวัดค่าความเครียดการผ่อนคลายสายเข้าข้อความเกมสภาพอากาศ เอ ไอ Voice Shutter การควบคุมเพลงเตือนนาฬิกาจับเวลาจับเวลาปฏิทินนาฬิกาโลกหุ้นการติดตามวงจรอันนี้ของคุณผู้หญิงนะเครื่องคิดเลข e-card ไฟฉายค้นหาโทรศัพท์การตั้งค่า ไหนๆก็มาละดูโหมดสปอร์ตก่อนนะครับสำหรับโหมดสปอร์ตเนี่ยก็จะมีที่เดิน วิ่งการปั่นจักรยานการโอ้โห บอกไม่หมดหรอก เยอะมากทุกคน อันนี้ยังไม่พอนะ สามารถกดเพิ่มได้อีกนะครับ อ่ะ คราวนี้ถ้าปัดขวามาซ้าย นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับ นี่การนอน อัตราการเต้นของหัวใจ อ่ะ อันนี้ ยู ไอ สวยนะ นี่ การวัดค่าออกซิเจนในเลือด การวัดความเครียด สภาพอากาศ อันนี้ก็คือการโทรเข้าโทรออก กดแป้นพิมพ์กดจากตรงนี้ อ่า อันนี้รายชื่อติดต่อ นี่ควบคุมเพลงได้ด้วย เราสามารถกดเพลงกด pause แท็กถัดไป แท็กย้อนหลังสามารถกดได้นะครับ แต่ตอนที่เราเล่นเพลงเราไม่สามารถเอาเพลงออกที่ตัวสมาร์ทวอทช์ได้นะ อันนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับรีโมทนะครับ กดเพลงกด pause แท็กถัดไปอะไรประมาณนี้ ในส่วนของการออกกำลังกายเนี่ยเราสามารถกดเพิ่มได้ เพิ่มจากตรงนี้เลยนะ ก็จะมีเป็นที่นิยมกีฬาทางน้ำ เห็นไหมมันก็จะมีให้เราเพิ่มขึ้นมา กิจกรรมกลางแจ้ง ปีนเขาสเก็ตบอร์ด โรลเลอร์สเก็ต free run นี่ โหมดกีฬามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมด โอ้โห เลือกไปเลยนะครับ เต้นรำก็มีอ่ะ โอ้โห ระบำหน้าท้อง บัลเล่ ซุมบ้า ละตินแดนซ์ ถนนเต้นรำ อ๋อ อันนี้ street อันนี้ต้องเรียกว่า street dance แหม แปลซะแบบ <laughs> นี่ เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดูนะครับ ผมจะบอกว่ารุ่นนี้ไม่มี จี พี เอส นะ แต่มันก็มีวิธีการใช้งาน จี พี เอส ก็คือว่าเราสามารถใช้ จี พี เอส ของตัวมือถือได้ เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราก็พกมือถือไปด้วยใช่ไหม เชื่อมต่อผ่านมือถือแล้วก็ใช้ จี พี เอส ของมือถือได้ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่เวลาที่เราใส่นะ โอ้โห เท่ไหม เนี่ยมันไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะ ขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดห้าสาม นิ้ว ขอบเล็กมาก นี่ อย่างที่ผมบอกเห็นไหม สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของการใช้งานผ่านแอปนะ ใช้แอปตัวนี้ Shark Fit Lite ความสำเร็จคือการค้นหาและไล่ตามความปรารถนาของคุณ วันนี้ผมเดินไป สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ก้าว พอผ่านไป สองร้อยสิบหก กิโลแคลอรี่ ระยะเวลาในการออกกำลังกาย ยี่สิบเจ็ด นาที อันนี้คือการเดินนะครับ คือที่สีเหลืองๆนี่นะ ก็คือที่ผมใช้งาน จี พี เอส ก็จะมีคำว่า จี พี เอส เดี๋ยวดูอันแรกก่อน อันนี้คือผมเดินรอบบ้านนะครับ คือเขาจะไม่มีกราฟิกหรือว่าเอฟเฟกต์ที่แบบว่าเราเดินไปตรงไหนนะ อันนี้ไม่มีนะ แล้วดูแผนที่ โอ้โห เป็นไง ดูอีกอันนึงนะ จี พี เอส วิ่ง นี่ที่ผมไปออกกำลังกายมานะครับ แล้วดู จี พี เอส ดูแม่นยำทุกคน สรุปง่ายๆคือผมออกกำลังกายเนี่ย แล้วก็เอามือถือไปด้วย แล้วถ้าเราไม่ได้เอามือถือไปจะเป็นแบบไหนใช่ไหม ดูอันนี้การเดิน ก็จะบอกสรุปมาแบบนี้เลย เวลาในการวิ่ง ยี่สิบเจ็ด นาทีได้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า สองจุดหก กิโลเมตร เผาผลาญไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ อ่ะ มันก็จะมีบอกแบบนี้ ไม่มีแผนที่นะ ต่างกับอันนี้นะ ที่มี จี พี เอส ก็จะมีสรุปตรงนี้ มีเหมือนกัน มีสรุปบอกเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราเอามือถือไปนะ ผมว่าเหมาะกว่า อันนี้ก็คือการออกกำลังกายนะ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูอีกทีทุกคน การนอนหลับ อ่ะ เห็นไหม ใช้มาสองคืนแล้วนะ การนอน มีอัตราการเต้นของหัวใจ ความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด ความเครียด อ่า น้ำหนัก อะไรประมาณนี้ อ่า นี่การออกกำลังกายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมี จี พี เอส วิ่ง จี พี เอส วิ่งเทรล ส่วนในร่มเนี่ยไม่ได้ใช้ จี พี เอส นะ อันต่อมาการเปลี่ยนหน้าจอแสดงผล อันนี้ที่มากับตัวเครื่อง แล้วก็สามารถโหลดเพิ่มได้ โอ้โห เป็นไง เฮ้ย ดูลายใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้ ลายเท่ เดี๋ยวชอบอันนี้ อ่ะ นำมาใช้ อ่า มาดูที่ตัว Smart Watch นี่ เป็นไง โอ้โห เท่จังเลย เดี๋ยวลองโหลดอีกอันนึง เอาไหนดี สีสันเนี่ยผมชอบมาก อ่า โหลดอีกอันนึง อ่า ลองดูนะ นี่ มาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะ นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ที่เราโหลดมาเนี่ยจะเก็บได้หนึ่งอันนะครับ ส่วนใหญ่พื้นฐานนี้ก็คล้ายๆกับทั่วไปนะ มาดูในส่วนของการตั้งค่าหุ้น อันนี้ไม่ได้เฉพาะหุ้นนะ ผมลองใส่คริปโตดู เฮ้ย ได้เหมือนกันนะ ถ้าใครเทรดคริปโตเนี่ยช่วยดูให้หน่อยว่าตรงไหม เพราะว่าผมไม่ได้เทรดนะ บิตคอยน์ใช่ไหมครับ ยู เอส ดี อ่านี่หุ้น เราสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นแบบเรียลไทม์นะครับ สำหรับคนที่ชอบเทรดนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการควบคุมเพลงนะครับ
ตอนนี้มือถือก็อยู่ในมือของณเดชน์แล้วนะครับเดี๋ยวนี้
อ่ะลองดูนะครับ เห็นไหม เพย์
เขาจัดส่งโดยที่ไม่ใส่กล่อง
พอส เวลาที่เรากดที่ตัว สมาร์ทวอทช์ก็จะสั่นด้วย
แล้วนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่า
มันจะอืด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 เลยนะ อ่า แท็กถัดไป เห็นไหม
ตอนนี้มือถือก็อยู่ในมือของณเดชน์แล้วนะครับ
มาแล้วนะ แท็กย้อนหลัง
ตอนนี้มือถือก็
โอ้ กดง่ายเลยนะ
ตอนนี้มือถือก็อยู่ในมือของ
สำหรับเวลาที่เราดูหนังเนี่ย เราสามารถใช้สมาร์ทวอทช์เป็นรีโมทได้ กด play เห็นไหม กด pause กด play กด pause ประมาณนี้ เห็นไหม แท็กถัดไปได้นะ เห็นไหม แท็กถัดไปแล้วนะครับ กดหยุด ก็ดูสะดวกสบายไปอีกนะ ถ้าเราใช้งานผ่านแอป เราสามารถใช้ตัวสมาร์ทวอทช์เป็นชัตเตอร์ได้ สาม สอง หนึ่ง อ่า ลองดูนะ ดู สาม สอง หนึ่ง กล้องหน้า กล้องหน้า อ่ะ เอาง่ายๆก็เอาไว้เซลฟี่ตัวเองอะไรประมาณเนี้ย นี่ ลองดูนะครับ
สนใจสมัครเน็ตบ้านกดหนึ่ง หากต้องการทำธุรกรรมอื่น ๆ เกี่ยวกับมือถือ ซื้อแพ็คเสริม
ถ้าเราจะให้เสียงไปออกที่ตัวสมาร์ทโฟนเนี่ย เราก็กดที่ตรงกลางตรงนี้ เนี่ย เวลาที่เราคุยนะครับ เสียงก็จะออกที่ตัวสมาร์ทโฟน
นาทีโทรคงเหลือ
เห็นไหม
จ่ายค่าบริการผ่านบัตรเครดิต
เสียงออกสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ
ผ่านแอปพลิเคชันนูโม
กดสลับ สามารถกดสลับได้แบบเรียลไทม์เลยนะ เดี๋ยวผมลองเอาอีกเครื่องนึงโทรเข้าตัวนี้นะ ตอนนี้โทรเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหม เสียงนะครับจะดังที่ตัวสมาร์ทวอทช์แล้วก็สมาร์ทโฟน ถ้าเราอยากปิดเสียงที่สมาร์ทวอทช์นะ กดตรงนี้ เสียงก็จะออกที่ตัวสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะรับสายปฏิเสธสายเนี่ย กดจากตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะ กดวางสาย หรือว่าจะกดรับสายก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวอย่างการโทรนะ การใช้งานเห็นไหม ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยทุกคน การใช้งานง่าย มาดูโหมดออกกำลังกาย คือเราสามารถออกกำลังกายโดยที่ไม่ต้องใช้ จี พี เอส โดยปกติสมาร์ทวอทช์ตัวนี้จะไม่มี จี พี เอส นะครับ เราก็สามารถกดออกกำลังกายได้ตามปกติเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูก่อน อ่ะ เดิน อันนี้คือการแบบใช้งานแบบปกตินะ นี่มันก็จะมีแบบนี้นะครับ มีบอกค่าต่างๆ ซึ่งแล้วถ้าเราอยากออกกำลังกายแบบว่าให้มี จี พี เอส อ่ะ แบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเราพกสมาร์ทโฟนมาด้วย เราสามารถใช้ จี พี เอส ของสมาร์ทโฟนได้ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่นะครับ เห็นไหม นี่ดูสัญญาณนะครับ จี พี เอส กดเริ่มต้น จากนี้นะครับ ตอนที่เราออกกำลังกายเนี่ย ก็จะมีการบันทึก จี พี เอส แล้วก็มีพิกงพิกัดอะไรเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ตอนนี้ได้ ศูนย์จุดเก้าสอง กิโลแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเดินอีกรอบนึง ให้ได้ประมาณสัก หนึ่ง กิโลนี่แหละ อ่ะ เดินกันต่อ ตอนนี้ผมเดินได้ หนึ่งจุดสี่สี่ กิโล อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูนะ เราสามารถกดหยุดที่สมาร์ทวอทช์หรือว่ากดหยุดที่สมาร์ทโฟนก็ได้นะ กรณีที่เราพกสมาร์ทโฟนไปด้วย สามารถกดที่สมาร์ทโฟนก็ได้ อ่ะ ลองดูนะครับ กดหยุด ปลาย ปลายนี่คือ finish <laughs> นี่และอันนี้คือจุดที่ผมเดินนะครับ โอ้โห เรียกว่า จี พี เอส นี่แม่นยำเลยนะ ดู เห็นไหม ไม่มีเด้งแบบเฉียงๆอะไรแบบนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้เดินหลบคนเดินทางเท้า เฮ้ย ใช้ได้ทุกคน นี่ อ่า อันนี้ก็คือในส่วนของ จี พี เอส และ เดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อน ที่ตัว สมาร์ทวอทช์ เขาก็จะกดหยุดไปด้วย แล้วผมจะให้ดูความสว่างของรุ่นนี้นะ ความสว่างสูงสุด หกร้อย นิต อ่า อันนี้คือ วอลเปเปอร์ เริ่มต้น แล้วก็เนี่ย ถ้าโดนแดดก็จะประมาณนี้ ใช้ได้ไหม หกร้อย นิต ก็ถือว่าเพียงพออยู่นะ สามารถใช้กลางแจ้งได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูโหมดออกกำลังกาย ในส่วนของโหมดออกกำลังกายจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมด ก็เยอะเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมด สามารถเพิ่มได้อีกนะ ไม่ได้มีแค่นี้นะ
สำหรับราคาโปรโมชั่นของ Black Shark A3 ตอนนี้จะเป็นช่วงโปรโมชั่นเปิดตัวจะมีจำนวนจำกัด สองร้อย ออเดอร์ ราคาหลังหักคูปองส่วนลดจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในเรทไม่ถึง หนึ่งพัน ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดูน่าใช้นะครับ ในส่วนของเรื่องวัสดุการใช้งาน ดีไซน์ ความหรูหรา ความเท่ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ Black Shark A3 ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ นี่ แหม น่าใช้มากทุกคน เกาะไม้เคาะโป๊กโป๊ก เอาไว้ทำสมาธิ อันนี้เกมใช่ไหมเนี่ย